เราเดฟพี่ปิดประตูเลยทำไมนี้
ปิดประตู
ใครทำเนี่ยใครทำใครทำนั่งลงนั่งนั่งตรงนี้นั่งลงนั่งลงใครทำใครนั่งเฉยๆยกขาไว้ไม่ต้องมายิ้มเลยอุปากหัวปากยกขาไว้ด้วย เนี่ยดูที่เห็นไหมไม่ยิ้มทำทำไมเนี่ยทำทำไมยกขาไว้ยกขาไว้ยกขาไว้เอาห่วยขอโทษยังดื้อดื้อแข็งข้อแข็งข้อ
ใครสั่งใครสอนให้ทำอย่างนี้ฮะสนเกลียดแล้ว
นั่งตัวเป็นก้อนเลย
เกลียดแล้วนิสัยไม่ดีแทะปูนด้วยปูนแตกเลยน่ะฉีกวอลเปเปอร์ไม่พอแทะปูนด้วยสมควรต้องตีไหมฮะสมควรต้องตีไหมตีดีไหมไม่ได้ตีนานแล้วนะนิสัยตีดีว่า
หนีไป
ใครให้ไปฮะใครให้ไป
นี่มานี่มาน้องมานี่มาน้องน้องมานี่